สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสรวิทย์ รุจิมณีพงศ์
ผมนายบรรลือ จำนอง
เขมิศราผ่องเมืองค่ะ
ครับพวกเรากลุ่ม AM03 นะครับ ประเมินความแข็งแรงของหมวกสนาม โดยโปรแกรม Finite Element
สวัสดีครับสำหรับที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับ ประเทศไทยมีการนำเข้าหมวกสนามที่ทำจากวัสดุเชิงประกอบจากต่างประเทศ แต่รูปร่างของหมวกสนาม ที่นำเข้ามานั้นยังไม่เหมาะสมกับศีรษะของคนไทยนะครับ จึงเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการออกแบบหมวกสนาม เพื่อให้เหมาะสมกับศีรษะของคนไทยครับสำหรับขอบเขตของโครงงานนะครับ 1. ใช้ข้อมูลจากการทำการทดสอบเบื้องต้นนะครับ โดยการใช้วิธี drop weight test แล้วก็ tensile test นะครับ เพื่อวิเคราะห์หาเงื่อนไขความเสียหายครับ 2. ออกแบบหมวกสนามโดยใช้โปรแกรม Abaqus 3. ทำการผลิตโมเดลจำลองของหมวกสนาม 4. เก็บผลรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้นสำหรับการพัฒนาหมวกสนามต่อไปครับ
ในส่วนของรายละเอียดของโครงงานนะครับ เรามีการศึกษาข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับลักษณะการออกแบบหมวกก่อนนะครับ หลังจากนั้นทำการทดสอบเพื่อให้ทราบค่าตัวแปรของข้อมูลพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นค่าโมดูลัสในทิศทางต่างๆ ตลอดจนความเค้นและความเครียดสูงสุด พร้อมทั้งอัตราส่วนของปัวซอง โดยใช้วิธีการทดสอบแรงดึง และศึกษาความสามารถในการดูดซับพลังงานของชิ้นทดสอบจากการทดสอบการกระแทก ถัดมาคือการทำ simulation โดยใช้คุณสมบัติทางกลจากค่าที่ได้ทำการทดสอบ และระบุความเสียหายจากการทดสอบการกระแทกมาช่วยในการออกแบบ สุดท้ายแล้วเราจะสามารถทำการออกแบบหมวกสนามที่มีความสอดคล้องกับสรีระของคนไทยครับ โดยทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนั้น ในการออกแบบหมวกสนามนั้นจำเป็นต้องใช้ศาสตร์ด้านความแข็งแรงของวัสดุและการทำ simulation ดังนั้นจึงเกี่ยวข้องกับ 1. คุณสมบัติทางกลของวัสดุ 2. วัสดุเชิงประกอบ 3. การทำ simulation 4. เงื่อนไขความเสียหายครับ
ค่ะสำหรับการดำเนินงานของเรานะคะ จะแบ่งการดำเนินงานออกทั้งหมดเป็น 4 ส่วนค่ะสองส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของการทำการทดสอบ ส่วนอีก 2 ส่วนหลังจะเป็นในส่วนของการทำ simulation นะคะ ซึ่งในส่วนของการทำการทดสอบเนี่ยจะมีการทำการทดสอบแรงดึง หรือว่าเรียกว่า tensile test นะคะ เพื่อจะหาค่าคุณสมบัติทางกลของวัสดุ อย่างเช่นพวกค่า elastic Young modulus อะไรพวกนี้ค่ะ โดยส่วนที่ 2 ในการทำการทดสอบนะคะ จะเป็นการทดสอบแรงกระแทก เพื่อกำหนดทฤษฎีความเสียหายของวัสดุสำหรับนำไปใช้ในการวิเคราะห์ความแข็งแรง ในการทำ simulation ต่อไปค่ะ ต่อมาในส่วนของการทำ simulation นะคะ ก็คือเราจะใช้ค่าคุณสมบัติทางกลที่ได้จากการทดสอบแรงดึงเนี่ยเอามาใช้ แล้วก็จะใช้เงื่อนไขความเสียหายจากการทดสอบการกระแทก มาช่วยในการออกแบบความแข็งแรงของหมวกสนามค่ะ เป็นพารามิเตอร์ที่จะนำไปใช้ในการ simulation หมวกต่อไปค่ะ ซึ่งในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย เราจะสามารถทำการออกแบบหมวกสนามที่มีความแข็งแรง แล้วก็สอดคล้องกับสรีระของศีรษะคนไทยได้ค่ะ ในส่วนของการทำ tensile test นะคะ หรือว่าการทดสอบแรงดึงเนี่ย อันนี้จะเป็นรูปร่างหน้าตาของชิ้นทดสอบที่จะใช้ในการดึงนะคะ โดยเราจะมีชิ้นทดสอบ 2 ชนิดก็คือคาร์บอนแล้วก็เคฟลาร์ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นรูปที่ชิ้นทดสอบเนี่ยเตรียมจะได้รับการดึงค่ะ ต่อมา อันนี้จะเป็นรูปที่ชิ้นทดสอบเนี่ยได้ถูกดึงจนเกิดความเสียหายขึ้นแล้วนะคะ โดยเราสามารถวิเคราะห์ ออกมาได้เป็นค่า Young modulus Poisson ratio shear modulus max stress max strain ซึ่งค่าเหล่านี้นะคะ เราสามารถ หาได้จากกราฟนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นกราฟ stress strain ที่ได้จากการทดสอบ โดยต่อมานะคะจะเป็นการทำ simulation ของ tensile test ในหัวข้อนี้เนี่ยจะเป็นการกำหนดพารามิเตอร์จากการทดสอบ เพื่อเปรียบเทียบกับผลทดสอบจริง เป็นการยืนยันความถูกต้องของการนำค่ามาใช้ในการทำ simulation ต่อไปนะคะ โดยแบบจำลองเนี่ยจะถูกสร้างใน shell รูปแบบของ shell model ซึ่งมีข้อดีก็คือสามารถระบุจำนวนชั้น ความหนา แล้วก็ทิศทางได้ง่ายค่ะ โดยเราจะใช้เงื่อนไขความเสียหายเป็น Hashin นะคะ ต่อมาอันนี้ จะเป็นกราฟ stress strain ของการทำ simulation โดย modulus ช่วงแรกเนี่ย เราจะเลือกให้มันตรงนะคะ โดยที่ยัง fix ค่า stress max ไว้เท่าเดิมก็คือประมาณ 350 แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ช่วง non linear ทำให้เราไม่สามารถ fix กราฟได้ตลอดทั้งช่วง จะ fix ได้แค่ช่วงแรก แต่ยังไงก็ตามนะคะ เราเชื่อว่าเกณฑ์ความเสียหายเนี่ยจะเกิดจากวัสดุแบกรับพลังงาน จนไม่สามารถรับได้อีก ดังนั้นเราจึงทำการ fix ให้ energy ใต้กราฟเนี่ยมีค่าเท่ากับ energy ใต้กราฟของกราฟ stress strain ที่ได้จากการทดสอบ โดยเราจะทำการปรับค่า damage evolution นะคะ จนพื้นที่ใต้กราฟ มีค่าเท่ากันค่ะ โดยอันนี้จะเป็นค่าที่ปรับได้นะคะ โดยหลังจากที่เราได้ พารามิเตอร์ทั้งหมดสมบูรณ์แล้วเนี่ย เราจะนำพารามิเตอร์เหล่านี้ไปใช้ในการทำ simulation ต่อไปค่ะ
ผลการทดสอบ Drop Weight นะครับ ผลการทดสอบโดยรวมพบว่าถึงแม้ว่าคาร์บอนจะมีค่าโมดูลัสที่ดีกว่า แต่เนื่องด้วยตัวคาร์บอนนั้นมีความเปราะ ดังนั้นในการตกกระแทกที่ความสูง 20 ถึง 30 เซนติเมตรนั้น ก็สามารถทำให้ตัวคาร์บอนแตกแล้วนะครับ ในขณะที่เคฟลานั้นสามารถทนความสูงได้ที่ 70 เซนติเมตร โดยที่ไม่แตก อย่างไรก็ตามถึงแม้จะใช้วัสดุผสมระหว่างเคฟลาและคาร์บอนแล้ว ก็ยังไม่สามารถให้ผลที่ดีได้เท่าเคฟลาซึ่งสามารถสังเกตได้จากรูปภาพผลการทดลองที่ระยะ 70 เซนติเมตรของชิ้นทดสอบทั้ง 3 ประเภทนะครับ ดังนั้นในงานนี้จึงเสนอวัสดุในการทำหมวกก็คือเคฟลานะครับ โดยสามารถสังเกตได้จากกราฟ reliability นะครับ ซึ่งที่ระยะ 70 เซนติเมตรนั้น จะเห็นว่าไม่มีการทะลุของชิ้นทดสอบเลยนะครับ
จากการวิเคราะห์ผลทางการ Simulation นะครับ ได้อ้างอิงการทดสอบ ตามมาตรฐาน NIJ นะครับลำดับที่ 2 ครับ สามารถป้องกันกระสุนในขนาด 9 มม. นะครับ แล้วก็ความเร็วไม่เกิน 312 เมตร per sec ครับ ครับ การ Simulation นะครับ ก็จะมีขอบเขตในการจับยึดนะครับ อยู่ที่บริเวณ ด้านล่างของหมวกนะครับ ให้อยู่กับที่ครับ และให้กระสุนวิ่งเข้าชนบริเวณด้านบนของหมวกนะครับ ด้วยความเร็ว 312 เมตร per sec ครับ บังคับให้วิ่งในทิศทางแกน y นะครับ ซึ่งการเรียงผ้านะครับของตัวโมเดลหมวกนะครับ จะใช้ 0 45 -45 แล้วก็ 90 นะครับ จากการเปรียบเทียบผล การวิเคราะห์ทาง Finite Element นะครับ ของผ้า 8 ชั้น 12 ชั้น แล้วก็ 16 ชั้นนะครับ สังเกตเห็นได้ว่าแบบจำลอง 8 ชั้นนะครับ มีความเร็วปลายอยู่ที่ -100 เมตร per sec ครับ แสดงว่า 8 ชั้นนั้นทะลุนะครับ ส่วน 12 ชั้นครับ สังเกตเห็นได้ว่าความเร็วปลายเป็น0ครับ ก็คือกระสุนนะครับ จะติดอยู่ที่บริเวณหมวกครับ ส่วน 16 ชั้นครับ อันนี้รับแรงของกระสุนได้ครับ กระสุนสามารถกระดอนกลับ ด้วยความเร็วปลาย 59 เมตร per sec ครับ แต่ว่าด้วยความที่ความหนาของตัวหมวกนะครับ อยู่ที่ 11.3 มิลลิเมตรทำให้มีความหนามากกว่า หมวกที่ได้มาตรฐานนะครับ จึงได้ทำการ simulation เพิ่มครับ เป็นแบบ 14 ชั้น ซึ่งความหนาอยู่ที่ 9.8 ครับ และสรุปได้ว่า ใช้ผ้าเคปลานะครับ เรียงทับกัน 14 ชั้น ความหนาของหมวก อยู่ที่ 9.8 มิล มีน้ำหนัก 1.8 กิโลกรัมครับ
ผมขออนุญาตสรุปผลที่ได้จากโครงงานเล่มนี้นะครับ 1. สามารถหาพารามิเตอร์ได้จากการทดสอบแรงดึงนะครับ 2. สามารถหาลักษณะความเสียหายได้จากการทดสอบแรงกระแทก และระบุลักษณะความเสียหาย 3. สามารถพิสูจน์พารามิเตอร์ได้จากการทำ simulation 4. สามารถออกแบบหมวกสนามได้ 14 ชั้น หนา 9.8 มิลลิเมตร จากการทำ Finite Element ครับ พวกเราหวังอย่างยิ่งว่าโครงงานที่เราได้ทำขึ้นมานั้น จะเป็นประโยชน์ทั้งสังคมภายนอกและภายในกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นการสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับการออกแบบหมวกกันกระสุน เพื่อเป็นความรู้พื้นฐานให้กับกรมสรรพาวุธ หรือทำการทดสอบภายในกลุ่มนั้นเป็นรูปแบบและเป็นระบบมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังส่งเสริมในการเรียนรู้การทดสอบและสามารถทำ simulation ตลอดจนศึกษาถึงความเชื่อมโยงระหว่างการทดสอบและการ simulation ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการนำไปใช้ต่อยอดในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ